กราฟตัวอย่างนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับน้องๆดูให้ดีๆนะครับ อันนี้เขาให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เนี่ยเข้าสู่ค่าอนันต์ น้องๆดูกราฟนะครับอันนี้เป็นกราฟไซน์นะครับ เมื่อ x มีค่ามากๆเนี่ยจะได้ค่า y เป็นเท่าไหร่ ดูจากกราฟแล้วเนี่ยค่า y มันอยู่ในช่วงของ -1 ใช่ไหมแล้วก็1เห็นไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลง แล้วที่อนันต์ล่ะก็คือที่ x มีค่ามากๆเนี่ย ค่า y เป็นเท่าไหร่น้องรู้ไหมครับ น้องไม่รู้รู้แต่ว่ามันอยู่ช่วงระหว่าง ค่า y มันอยู่ในช่วงระหว่างของ -1 เนี่ย แล้วก็1ใช่ไหมครับตอบได้ไหมว่ามันเท่าไหร่ที่อนันต์ตอบไม่ได้เลยนะครับไม่รู้มันเท่าไหร่กันแน่ ที่อนันต์ไม่สามารถจะเจาะจงได้ว่ามันมีค่า y เท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ หาค่าลิมิตไม่ได้นะครับเราไม่รู้ว่าค่า y มันเท่าไหร่ที่อนันต์ มาดูข้อที่2เขาให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เนี่ยติดลบมากๆคือลบอนันต์นะครับก็คือมาทางด้านนี้ มันก็จะมีค่า y อยู่ช่วงของไอ้ -1 แล้วก็1ใช่ไหมครับแล้วที่มันติดลบมากๆล่ะ x ติดลบมากๆมันได้ค่า y เป็นเท่าไหร่น้องรู้ไหมครับ น้องก็ไม่รู้ ใช่ไหมรู้แต่ว่ามันค่า y มันอยู่ในช่วงเนี้ย ค่าของฟังก์ชันตัวเนี้ยมันอยู่ในช่วงของ-1กับ1ใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันตอบอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็หาค่าลิมิตไม่ได้เช่นเดียวกันไม่รู้นะครับ